ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ โจทย์ให้อสมการนี้มาเดี๋ยวจะแก้ด้วยกันนะ เริ่มต้น ตำแหน่งนี้ก่อน ยังยังไม่ต้องไปแก้ก่อนเอาตำแหน่งนี้ก่อนต้องมากกว่าศูนย์ อันนี้ต้องมากกว่าศูนย์ x คูณ x ลบสิบห้าต้องมากกว่าศูนย์ครับก็เขียนเส้นจำนวน ถ้ามองว่าเป็นสมการนะอันนี้ก็ให้คำตอบเป็น x เท่ากับศูนย์อันนี้ก็ x เท่ากับสิบห้าก็ติ๊กที่ศูนย์ ติ๊กที่สิบห้าขวามือสุดเป็นเครื่องหมายบวกที่เหลือก็สลับเครื่องหมายนะครับมากกว่าศูนย์ก็ตอบเฉพาะช่วงที่เป็นบวกครับ ได้แบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวคำตอบของอสมการนี้ต้องอยู่ในช่วงนี้ครับสมมุติคิดไปคิดมาได้ x เท่ากับหนึ่งตัดทิ้งใช้ไม่ได้ คำตอบ x เท่ากับหนึ่งใช้ไม่ได้นะไม่เอานะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแก้อสมการครับ การแก้อสมการนี่ไม่เขียนฐานนี่คือฐานสิบนะครับถ้าฐานมากกว่าหนึ่ง ไม่ต้องกลับเครื่องหมายอสมการจังหวะถอดลบทิ้งไม่ต้องกลับเครื่องหมายอสมการนะครับ โอเคก็จะได้เป็น ได้เป็นอะไรได้เป็น x คูณ x ลบสิบห้าน้อยกว่าเท่ากับ สิบยกกำลังสองครับ ต้องทำข้างใดข้างหนึ่งให้เป็นศูนย์นะครับ หนึ่งร้อยครับก็ย้ายไปครับ แล้วก็แยกตัวประกอบ นี่ x กำลังสองแยกได้แบบเดียวลบหนึ่งร้อยก็บวกหนึ่งอันลบหนึ่งอันทีนี้ก็มานั่งคิดกันว่า สองตัวคูณกันได้ลบหนึ่งร้อยครับ ใช่ครับ
ลบห้าลบยี่สิบ หรือเปล่า
ตรงนี้บวกเท่าไหร่ดีครับ x บวก ห้า x ลบ ยี่สิบโอเค เขียนเส้นจำนวน ก็มองเป็นสมการก่อนไอ้นี่ให้คำตอบเป็นลบห้านี่ให้คำตอบเป็นยี่สิบ ลองลำดับจากน้อยไปมากขวามือสุดเป็นเครื่องหมายบวกครับสลับเครื่องหมายทำเหมือนเดิมไปน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตอบเฉพาะช่วงนี้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า ค่า x ต้องเป็นไปตามช่วงนี้ด้วย ในทางปฏิบัติเราก็เอาสองช่วงนี้มาทำอะไรกันครับ intersect กันใช้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะติ๊กศูนย์ มันก็อยู่มากกว่าลบห้านะ ติ๊กสิบห้า สิบห้านี้มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่า เอ่อน้อยกว่ายี่สิบนะครับก็ติ๊กแถวนี้นะครับ ต้องเอาสองช่วงนี้มา intersect กันนะครับ ก็จะได้ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ แล้วก็ลบห้าถึงศูนย์นะครับ แบบนี้ อาจจะในเซต S นั้นระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า x ต้องเป็นจำนวนเต็ม สรุป x เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย ท่อนนี้ก่อน x ก็เป็นได้ตั้งแต่ลบห้า ลบสี่ ลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง เป็นศูนย์ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ ทีนี้ท่อนนี้ครับ x เป็น สิบห้า ไม่ได้นะครับ ก็สตาร์ทที่
สิบหก
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ไหมครับ
ได้
ยี่สิบ ได้ กี่จำนวน สิบ จำนวนนะครับ